สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศวิวภูเขาสบาบ จังหวัดจันทบุรีให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ก็จะมีวิวภูเขาดอกไม้สวยสวยงามนะคะเนี่ย จะมีบ้านเรือนไทยอยู่ด้านหน้า จะมีวิวภูเขาสบาบ ก็ให้ชมบรรยากาศตรงนี้สักหนึ่งนาทีนะคะ เอาคลิปยาวนะคะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนเลยจ้า ชมบรรยากาศดอกไม้สวยๆตอนหกโมงเย็นวันที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ สวัสดีเท่าแก่ เอ ไอ ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่คอยส่งโฆษณาเข้าใต้คลิปค่ะ วันนี้ก็มาหาคลิปลงนะคะ มาส่งงานให้เท่าแก่ เอ ไอ ค่ะ พอดีว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่มีคลิป